องคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประจำปี 2566 วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้จัดทำโครงการพัฒนาท้องถิ่นทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาจำนวน 104 โครงการในพื้นที่ 142 หมู่บ้าน ในจำนวนนี้เป็นพื้นที่พัฒนาใหม่จำนวน 132 หมู่บ้าน จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์เทศบาลตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์อาทิการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยใช้โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนจากไหมทอมือไหมมัดหมี่และพืชสมุนไพรเป็นการสร้างรายได้แก่ชุมชน